เขาเรียกว่าเทียนโบราณนะครับ จะร่วมกัน ทำโดยการจักสานนะครับ มะพร้าวใบตาลนะครับ อย่างนี้กันเลยครับนี่ครับ อยากให้ท่านดูเข้ามาดูใกล้ๆครับว่า ความสวยงามในการจักสานของคนอุบลเป็นอย่างไรนะครับ ทำได้อย่างไรยิ่งใหญ่อย่างนี้ครับ นี่คือการจักสานนะครับ ก็เป็นลักษณะ ความยากไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับจักสาน เป็นรูปไก่ด้วยนะครับ ดูครับนี่ สวยงามไม่สวยงามท่านก็ดูเอาครับนี่ครับ การตกแต่งสวยงามนะครับ เป็นลักษณะของเทียนโบราณนะครับ ดูความละเอียด ละเมียดละไมนะครับ การฉรุ ต้นกล้วยนะครับนี่ครับฉรุลงมาแบบนี้กันเลย นะครับ แล้วก็จักสาน สวยงามนะครับ มีหวดด้วยนะครับนี่ครับ แล้วก็จะเป็นใบตาลครับ ส่วนใหญ่ใบตาลใบลานทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามมากครับ มีสิงห์ด้วยครับ มีรูปสิงห์ด้วยนี่ครับ สวยๆอย่างนี้ครับ ดูรายละเอียดความ งดงาม ชดช้อยครับ นี่ครับด้านหลังก็ให้เห็นอย่างนี้ครับ ทำเป็นฉัตรลงมาครับ เยอะมากครับ มีพานบายศรีให้ด้วยนะครับ นี่คือลักษณะของเทียนโบราณนะครับ ก็ได้ มีการส่งกันเข้าประกวดเช่นเดียวกันครับ